นาฬิกาแบรนด์ FESTINA นะครับ เป็นแบรนด์นาฬิกาที่หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะฮะ แต่เรียกได้ว่าเป็นนาฬิกาแบรนด์เก่าแก่แบรนด์หนึ่งเลยของสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 นะฮะ ตั้งแต่ปี 1985 นะครับ ซึ่งชื่อแบรนด์ FESTINA ชื่อนี้อาจจะ
Picture perfect on the surface.
ฟังไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าบอกว่า
Oh, these illusions that we worship.
นักออกแบบ มิเกลโรดริเกสหลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักขึ้นมาบ้างนะฮะ
I see the walls coming
ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้ลูกค้า ได้ส่งมา
I hope someday we build them up on solid ground.
ทำน็อตใหม่นะ ครับเนื่องจาก หัวน็อตนะครับเสียรูปทรงไปแล้วก็ทำให้บาด ข้อมือลูกค้านะฮะ
Consequences go unnoticed,
แล้วก็ส่งมาขัดตัวเรือนเก็บรอยขนแมวนะครับ
like the weight that's on our shoulders,
ที่ตัวเรือนด้าน ข้างด้านหน้านะ
pulling us down, but we don't know it.
ครับ ถ้าหากสังเกตดีๆจะเห็นได้ชัดอยู่นะ ฮะรอยขนแมว
Or maybe we do, but just like the truth, we never show it.
อันนี้เราก็ได้ทำการล้างน็อตก่อนนะครับเพราะว่าคราบสกปรก
We don't need
เข้าไปในตัวน็อตเยอะทำให้น็อตขันไม่สุดรูน็อตนะครับ
more money, 'cause money ain't the problem, baby.
ทำให้น็อตเกยออก มานะฮะ
What
แล้วก็ความคมของน็อตที่เสียรูปทรงนะครับ
are we
บาดข้อมือลูกค้านะฮะเราจึงได้ทำการล้างทั้งหมดแล้วก็เอามาขัดนะ
becoming?
ฮะ
'Cause we lost more time than we'll ever get
หลังจากนั้นเรา ก็ได้ทำการขัด ตัวเรือนใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ
and we need something to keep us on track.
โดยการขัดตัวเรือน ของ Modify Watch นะ ครับ เราจะ
Where we going?
ใช้สกอตเทปชนิดพิเศษนะครับ เก็บส่วนที่ไม่ต้องการขัด
Where are we going?
ออกไปก่อนนะฮะเพื่อจะไม่ให้โดนพวกกระจกพวกฝาหลังที่
Running circles around walls that we built,
เป็น รอยขัด หยาบนะครับเป็นรอยขัดตรงนะ
chasing never-ending feelings of guilt.
คืองานขัดเรือนนี้จะเป็นงานขัดด้านแล้วก็ขัดเงาด้านข้างนะครับ
Where we going?
ส่วนฝาหลังจะเป็นแบบด้าน เส้นตรงนะฮะทางช่างของ
Where are we going?
Modify Watch ก็เลยต้องทำการปิดสกอตเทปไว้ก่อนนะครับในจุดนี้ แล้ว ก็เราก็จะมาเก็บงานขัดด้านที่เป็นเส้นตรงทีหลังนะครับ
Everything makes sense on paper.
เพื่อจะให้ง่ายต่อ
Surface levels, are we safer?
การ ขัดตัวเรือนนะฮะ
Don't let them in, don't let them in, in case they find
เมื่อเสร็จแล้วนะ ครับ ภาพที่ได้ก็ออกมา
somewhere within, underneath the skin's where you hide.
น่าประทับใจนะ ฮะ งานขัดเงานี่ค่อนข้างจะ
We need
เงามากๆเลยนะครับสำหรับด้านข้างของตัวเรือนนะ
more than cunning.
เดี๋ยวเรามาดูที่ฝาหลังกัน บ้างนะครับ
Words that don't solve nothing.
อันนี้น็อตก็เข้าไปอยู่ในจุดเดิมแล้วนะครับ
What are
ขันได้สุดเกลียวน็อตนะครับ
we
แล้วก็เข้าไปรับรองว่าไม่บาดมือลูกค้าแน่เลย
becoming?
เราได้ทำการขัดหัวน็อตด้วยนะฮะเพื่อจะ
'Cause we lost more time than we'll ever get back,
เก็บคมเก็บ รูปทรงที่ผิดรูปไปของน็อตนะน็อตก็จะ
and we need something to keep us on track.
สวยขึ้นใสขึ้นนะ ครับ ส่วนด้านฝาหลังเส้นก็ จะ
Where we going?
คมขึ้นนะครับ งานขัดเงาด้านข้างก็คม ขึ้นสวยขึ้นแทบจะเหมือนใหม่เหมือนจากออกจากช็อปมาเลยนะฮะของ
Where are we going? Running circles around walls that we've built, chasing never-ending feelings of guilt.
นาฬิกาเรือนนี้นะครับผม เหมือนได้นาฬิกา ใหม่เลยนะ สุดยอดจริงๆครับงานขัดจาก Modify Watch นะ หากสนใจงาน service ครับก็ส่งมา
Where we going?
service ได้ที่ Modify Watch Company Limited ขอบคุณครับ